แบงค์ไม่ต้องช่วย โอ
โอ้ย
้ นี่อุ้ยมันหักพอดีเลยอู้
อื้อหือ
อ่ะ
แฮ่
พอจะเปิดคลิปลูกก็ไป เยี่ยมสวัสดีค่ะทุกคน
ย่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Cheng and Rock
เป็นไงบ้างทุกคนล่าสุดได้ดูคลิปรีวิวไส้กรอกซอสทะลักของเราไปหรือเปล่า
เออทะลักถล่มทลายฉีกไปนู่นฉีกไปนี่เลยนะครับ
เราทำไว้เป็นคลิปสั้นนะ
ซึ่งช่วงนี้ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปกันแบบจุใจเพราะว่าเราลงคลิปสั้นทุกวันเลยนะครับ
ใช่
อือหือเกาแบบเมามันเกาแบบเมามันสุด
ล่าสุดเรารีวิวเป็นไส้กรอกซอสทะลักของ Uncle Boss พูดเลยแกราคาก็แอบแรงนะคะ ตัวไส้กรอกมีแค่สามชิ้นนะ ราคาประมาณสองร้อยกว่าบาท ที่แรงกว่าคือค่าส่ง ค่าส่งก็อีกประมาณสองร้อยกว่าบาท
ๆคือค่าส่งแพงกว่าไส้กรอกอีก
เออ เหมือนเขาส่งแบบเย็นอะไรอย่างเงี้ยเลยแพงแพง
อ่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับก่อนจะกดมาได้ทันนี่ก็ยากต้องไปช่วงชิงกับผู้อื่นนะครับเพราะว่ามันกำลังฮิตมาก
มาหมดเร็วมาก
เออ
ใครอยากลองอ่ะ จริงๆ พวกเราแปะลิงก์สินค้าไว้ในคลิปนั้นนะ แล้วเดี๋ยวแปะในคลิปนี้ด้วยละกัน
อืมจริงๆมีทุกคลิปเลยนะคลิปที่เราแบบรีวิวสินค้าเงี้ยคนจะได้ไม่ต้องมาถามหาพิกัดกันแล้ว
ใช่ ปกติเวลาเรารีวิวอะไรอ่ะ จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าขอพิกัดด้วยค่ะ แล้วเราก็ต้องไปนั่งไล่ตอบใช่ไหม แต่
อ่า
แต่ตอนนี้เผื่อใครไม่ทัน เผื่อใครตกข่าวนะคะ YouTube อ่ะ มันมีฟีเจอร์ใหม่ เราสามารถซื้อของในคลิปได้แล้วนะ
ใช่
คนแป๊บนึง
คือถ้าเกิดใครเห็นเรารีวิวสินค้าอะไรหรือว่ากินอะไรแล้วอยากซื้อตามอยากกินตามเนี่ยก็สามารถกดตรงรูปสินค้าที่มันโผล่ขึ้นมาในคลิปได้เลยมันจะลิงก์เข้าไปใน Shopee แล้วสามารถสั่งได้เลยครับทุกคน
สะดวกมาก มันไปที่ Shopee ให้เราเลย
ใช่ นี่นี่นี่แล้วเห็นมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปไส้กรอกว่าเนี่ยไส้กรอกยี่ห้อนี้เรารีวิวเมื่อตั้งสี่ปีที่แล้วอ่ะ
ใช่
เออสุดยอดยังจำกันได้ด้วยอยู่กันมานานมากนะครับขอบคุณมากเลย
มันคือคลิปหนึ่งวันกินแต่ไส้กรอกคลิปนั้นน่ะมันสี่ปีแล้วแปลว่าคนที่คอมเมนต์มาเนี่ยอยู่กับเรามาอย่างเนิ่นนาน
กินแต่ไส้กรอกเออ ใช่
ขอบคุณนะน่ารักจังเลย I love you
อ่าแล้วก็ด้วยความที่ไส้กรอกนี่มันราคาค่อนข้างสูงครับบวกหาสั่งกินค่อนข้างที่จะยากนิดนึงคลิปนี้เราก็เลย
ใช่อะใช่อะพี่
คลิปนี้เราเลยจะมายังไงเช้ง
คอโดเปา
เออ เอาแฉมาแล้ว
คลิปนี้เราเลยจะมาลองทำไส้กรอกซอสแตกกันแบบเวอร์ชั่นชาวบ้านทำกันเองมาลองดูซิว่ามันจะทำได้ไหม
ว้าว
อย่างหนึ่งที่มั่นใจคือมันต้องราคาเบากว่าแน่นอน
เพราะเดี๋ยวเราจะออกไปซื้อวัตถุดิบมาหาทำเองนะครับไปทำไปพร้อมกันทุกคนอ่ะแล้ววันนี้จะยังไงบ้างเนี่ยคลิปเนี้ย
จากที่เราได้ลองกินมาแล้วเนี่ยฉันรู้สึกว่าไส้กรอกมันประกอบไปด้วยสามส่วน ส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์
อืม
ส่วนที่เป็นชีส แล้วก็ส่วนที่มันเป็นซอสระเบิดระเบ้ออะ
โอ้ใช่
และไหนๆเราจะทำเองทั้งทีอะเดี๋ยวเราลองทำซอสหลายๆซอสดีกว่า
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจมันน่าจะออกมาอร่อย
หวังว่าให้มันออกเป็นไส้กรอกก่อน เพราะกูไม่เคยทำไส้กรอกครั้งแรกล็อกครั้งแรก
อ่ะโอเคครั้งที่แล้วทำซาลาเปาหมูเด้งใช่ไหมทุกคนจริงๆเราว่าก็ออกมาน่ารักอยู่นะแต่ว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันคือเหมือนอึ่งอึ่งอ่าง
ก็สีมันตกก็
เออจริงๆมันน่ารักนะเหมือนอึ่งนิดหน่อย
เอ้ยขอแก้มือคราวนี้ไส้กรอกปะ
เออ ไป
เดี๋ยวเราไปซื้อของกันล็อก
ต้องรีบแล้วเชงเพราะว่าตอนนี้ก็จะเย็นแล้ว
ใช่เราจะทำเวลารีบไปซื้อรีบมาทำไม่มีการทะเลถลายใดๆ
อ่ะ ไม่มีไปรีบไปแบบรีบไปรีบกลับไปไม่ทะเลเท่าไหร่ไป
ไม่มีการทะเลถลายใดๆ
รีบไปรีบกลับไป
เฮ้ยน้องน่ารักจังเลย ไม่ทะเลถลาย
นิดหน่อยกลับมาถึงบ้านแล้วครับทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ทะเลถลายเลยแม้แต่น้อยตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่เช้งกำลังทำอะไรนะ
กำลังเตรียมซอสเตรียมอุปกรณ์ไปทำซอส
อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำซอสที่จะเป็นไส้ของไส้กรอกก่อนถูกไหม
ใช่
อ่ะโอเครสชาติของไส้กรอกเรามีหลักๆสองรสก็คือศรีราชาและมายองเนสครับทุกคนนี่
มาแล้ว
อ่ะ
เช้งเอาเจลาตินละลายในน้ำร้อนมา
อืม
เพราะว่าการที่จะทำให้ไส้กรอกเราอ่ะมันมีไส้แตกกระจายออกมาข้างในได้เราต้องทำให้มันคล้ายๆเสี่ยวหลงเปาเว้ยเคยกินเสี่ยวหลงเปาใช่ไหม
อ่ะ
ที่มันเหมือนเป็นซาลาเปาแล้วข้างในเป็นน้ำแตกระเบิด
อ่ะ
เขาต้องทำให้น้ำซุปมันเป็นเจลลี่ก่อนเป็นเจลาติน
อ๋อไม่งั้นมันจะเหลวเปลวเปล่าจนทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ทำให้น้องเขากลายเป็นร่างของเยลลี่เพื่อจะยัดเข้าไปในไส้กรอกก่อนแล้วพอเราเอาไปอุ่นเนาะเขาก็จะกลับไปสู่ liquid form
จัดเลยมาทำไง
อ่าล็อกเทซอสลงมาจำนวนหนึ่ง อันนี้ต้องใช้ช้อนแหละ เทอย่างนี้ชาติไหนจะลงมาเดี๋ยวมันหล่นแทนลงมาหยุดนี่ตอนนี้เราตักซอสมาประมาณหนึ่งพูดเลยว่ากะเอานะทุกคนทำครั้งแรกเหมือนกันก็ไม่รู้อัตราส่วน
อ่า
เราจะเอาเจลาตินที่เราละลายน้ำเนี่ยผสมลงไปเลย ถ้ามันน้อยไปมันก็จะกลายเป็นวุ้นที่นิ่มเหลวถ้ามันเยอะไปมันก็จะกลายเป็นวุ้นที่แข็งปาก
อืม พอยังอ่ะ
มันเข้ากันมันยังไม่เข้ากันเลยเรามันยังแยกชั้นอยู่เลย
เออ
อันนี้มันนั่งคนดีๆเดี๋ยวหก ทำไมมายองเนสดูน่ากลัวไงไม่รู้วะ นี่ตอนนี้มายองเนสกลายเป็นซอสเหลวๆอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะเทลงไปในอะไรก็ได้ทุกคนจะเทใส่จานชามอะไรก็ได้นะเอาให้มันแบบกว้างๆเพราะว่าเราจะไปแผ่ให้น้องเป็นแผ่นเยลลี่เว้ย
ครับ
แล้วก็ไปยัดเข้าตู้เย็นแล้วเดี๋ยวค่อยมาหั่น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 
อ่า นี่เราก็จะใช้เป็นชามข้าวหมาที่ปกติแล้วให้ข้าวไอแฟงไอโฟนะฮะ
ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ชามข้าวหมานี่มันเป็นเอ่อ
ชามหมูหยอง
เออกระป๋องกระป๋องหมูฝอย
หมูฝอย เสร็จแล้วแล้วก็เอาไปแช่เย็นนะครับ
เอาไปแช่เย็น
แช่เย็น แช่เย็นเสร็จแล้วก็ปิดประตู ที่มาแชร์กล้อง
และก็ถึงขั้นตอนการทำไส้กรอกของเรา ซึ่งบอกเลยว่าเราจะทำไส้กรอกสูตรบ้านๆ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเยอะใช้แต่ของง่ายๆนะทุกคน เราซื้อหมูสับมาเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งปั่นมาบดนะคะ
ใช่ อ่าเป็นเนื้อหมา เนื้อหมู
เนื้อหมู
เนื้อหมูชั้นดีเลยครับทุกคน
เนื้อหมูติดมัน ตอกไข่ไปหนึ่งฟอง เนื้อหมูมันเยอะไปปะวันหรอ
ไม่ทันแล้ว
แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวโพด กะเอาแล้วกันลองหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนมันคงจริงทำอะไร
นี่ก็จะคือจะดมทุกอย่างฟุตฟิตฟุตฟิตไป
อ่ะเช้งลองหนึ่งช้อนโต๊ะดูก่อน อุ้ยน้อยว่ะ อีกช้อนนึงก็หมูแล้วมันเยอะอ่ะ
ก็สรุปแป้งข้าวโพดเป็นสองนะครับทุกคน
อันนี้คือเกลือกระเทียม
อ่า
โอ้โห ที่เป็นก้อนเป็นปื้อ น้ำตาล เอาเอาสักครึ่งหนึ่งของอีช้อนโต๊ะนี้ละกัน เย่แล้วแบบว่าเราอยากให้มันหอมอร่อย แล้วก็แบบมีความเผ็ดๆนิดนึง เราเลยจะใส่พริกปาปริก้าไปด้วย
เอาแบบประมาณกุ้มกิ่มพอนะเช้ง
ก้มกิ่มก้มกิ่มก้มกิ่ม
อ่า
แล้วก็พริกไทยดำ
อืม
แล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาด้วยนิดนึง นั่นน่ะ
อีกจิกหนึ่งอ่ะทุกคนชิกหนึ่ง
ล็อกทำตัวให้เป็นประโยชน์
ฮะ ทำอะไร
คุกสิ
ต้องใช้แรงมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ ฉันเจ็บมือ
อัตโนมือได้เลยจัดไป
นี่มา นี่เร็ว
เฮ้ยไม่ทำแล้วเล่นด้วย
ไปคุก
เริ่มเมื่อยแขนขอใช้เครื่องทุ่นแรงหน่อย
ระหว่างที่เราปั่นอยู่แป๊บเดียวเองมันเป็นเยลลี่แล้วเหรอ
มันจะออกมาเป็นแผ่นเลยป่ะวะ
มายองเนสมายองเนสเป็นอย่างนี้เลย
อันนี้ก็เสร็จแล้วทุกคนคือใช้เครื่องปั่นละเอียดกว่าเร็วมาก
เดี๋ยวเราจะหั่นอีซอสมายองเนสเนี่ยแล้วก็เอาทั้งหมดเนี่ยไปแช่ตู้เย็นให้มันเซ็ตตัวอีกสักแป๊บหนึ่ง
อ่ะต่อไปเดี๋ยวจะมาหั่นชีสนะครับให้กลายเป็นแบบเต๋าๆเล็กๆจะได้เอาไปผสมใส่ลงไปในเนื้อไส้กรอกได้แต่ว่าที่ไปหาซื้อมามันมีแต่แบบแผ่นแบบที่เป็นก้อนๆมันไม่มีถ้าใครหาซื้อก้อนๆได้ก็จะดีกว่านะครับโดยวิธีการคือเดี๋ยวจะเอาแบบแผ่นมาแบบ stacking มาแผ่ๆรวมกันอย่างเงี้ยแล้วก็หั่นแบบเป็นเต๋าๆๆน่าจะได้อยู่นะใช่ไหมโฟลูกเอามาโปะสามแผ่นแล้วมันก็จะหนาขึ้นอย่างนี้ใช่ป่ะแล้วก็นี่พยายามซอยให้เป็นเส้นก่อนอ่าเสร็จแล้วก็ซอยด้านข้าง
นี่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 หั่นซอสออกมาเป็นเต่าแล้วเรียบร้อย
อ่าประมาณนี้นี่นี่ก็เป็นเต๋าประมาณนี้ใช้ได้ไหมเช้ง
ได้เฮ้ยมันใหญ่ไป
อ่า อย่าไปหรอกอ่าลืมบอกว่าชีสที่เราใช้เป็นมอสซาเรลล่าผสมเชดโดชีสนะครับ
เชดด้า
อ่าเชดดาร์ชีส
เอาไซส์เท่านี้เพราะเราต้องยัดเข้าไปในไส้กรอก
เฮ้ยมันจะละลายแล้วต้องรีบทำ
เดี๋ยวเช้งจะเอาไปแช่รอไว้ในตู้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปหั่นซอสพริกให้เป็นแบบนี้เหมือนกัน
อ่ะ
ลอง ลองดู
อีกแล้วเหรอ
ทุกคนดู หุนซอสพริกแกดึงดังดึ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 งมากเลยเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆแบบเมื่อกี้
ชิมได้ปะ
ไม่
ระหว่างรอไส้กรอกครับทุกคน มามามา อันนี้เอานิ้วเอา นิ้ว
ทำไมอ่ะทำไมต้องกดยังไง
เอ๊ะเพราะว่ามันต้องกดปุ่มพร้อมกัน
เดี๋ยวทำยังไงโอ้ลองดูเฉยๆแค่ลองนิดหน่อยเองไม่อยากรู้มันคืออะไรเนี่ย
ไอ้เช็ค เฮ้ยโอ๊ยทำไม่ตาย
ว้าวหล่อเท่ อย่าทำแพนด้า
โอ๊ยโอ๊ย
เน่ เน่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 อย่าทำ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เน่เน่
โอ๊ย
เน่ละคะ นี่เน่
กูแพ้
มาถึงขั้นตอนยากแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เชียงเพิ่งไปหาซื้อมาแกนี่คือสิ่งที่ทำให้ไส้กรอกเป็นไส้กรอกนั่นก็คือไส้ แต่ของเราสั่งเป็นไส้เทียมมานะเชียงไม่กล้าใช้ไส้หมูอันนี้เป็นไส้คอลลาเจน
มา
ไม่
มาอีกแล้ว
ไส้คอลลาเจนไส้คอลลาเจนคือมันจะเอาหมู
อืม
อย่าไม่เอาแล้วก็นี่เลยเครื่องอัดไส้กรอกบุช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 
นึกว่าจะไปกำจัดปลวกที่ไหน
เหมือนเอาไปฉีดกำจัดปลวกเดี๋ยวเราจะแยกเป็นสองถ้วยอันนึงจะเป็นศรีราชาอันนึงจะเป็นมายองเนส
เออ อ๋อ
ทำเป็นตัวมายองเนสก่อนละกันใส่ชีสลงไป
อืม
ที่เหลือเราจะเก็บไว้ให้อันที่เป็นศรีราชาด้วย
อืม
มันดูน่าจะเข้ากันนะล็อกมายองเนสนี่ นี่ยัดลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะคลุก ก่อนที่จะเอามายัดใส่ไส้เทียมกันนี่แล้วก็คลุกรู้สึกเหมือนทำไอติมผัดนิดหน่อยเย็นมือเหลือเกินมาลองใช้ไส้ปลอมครั้งแรกไปด้วยกัน
มันใช้ยังไงวะเชงอ๋อ นี้เลยแล้วมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนก่อน
มันน่าจะยาวมากเริ่มต้นเดี๋ยวเราขอมัดปมมันก่อน
อ๋อ
สัมผัสมันจะกระดือยว่ามันเหมือน
ชิคริ
มันเหมือนมันเหมือนกระดาษงานประดิษฐ์อะลองลองจับดูดิ
อืม อืมสากมากเลย
นั่นนั่นนิ้วกู
อ๋อ เออว่ะ
เหมือนกระดาษงานประดิษฐ์เนาะ
อ่า
เราจะยัดเนื้อหมูไส้กรอกของเราเข้าไปในกระบอกมหัศจรรย์นี่
คือขั้น
ยังไง
ที่มาของคำว่าไส้กรอกคือทุกขั้นทุกตอนมันคือการกรอกอะไรใส่ในอะไรบางอย่างอีกทีหนึ่ง
เอาจริงป่ะมันเรียกว่าไส้กรอกแต่มันคือกรอกเข้าไปในไส้
<laughs> ก็เหมือนนี่ไงเช้งอ่าข้าวห่อไข่จริงๆไม่คือไข่ห่อข้าว
เออข้าวราดแกงอย่างเงี้ยมันคือแกงราดข้าว
เออ <laughs> ภาษาไทยบางทีมันก็แบบ confusing นิดนึง
บางทีภาษาเรามันก็งงๆเนาะ เออเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันแน่นเอียด
เหมือนแหนม
ประเด็นอะ
มันจะออกผ่านรูมาได้ไหมวะ
นั่นแหละสิไม่มั่นใจ
เอา เราเป็นรูใหญ่กว่านี้หน่อยไหมเช้ง
ลองดูลองดู นี่ไงนี่ไงวู้ฮู้ฮู้ วู้ฮู้ อ่ะ ลองกันนะ ไส้กรอก ครั้งแรกในชีวิต แล้วแกจะต้องพุชมันเข้ามา เบามือเบามือพี่เบามือ แบงค์ไม่ต้องช่วย
โอ้ย
หู
กล้ามแขนกูขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
อ่าเอาเท่านี้ก่อนหนึ่งชิ้น
อ่ะหนึ่งชิ้นอ่ะอ่ะอ่ะ
เฮ้ย ดูดี
แหนม แหนมเสร็จแล้วเราก็จะได้แหนมมาสองเส้นนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นรสศรีราชาชีส
เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
เหมือนเดิมทุกอย่างเลยเหมือนกับเส้นที่แล้วเลย
ปาดลงไป
เหมือนเดิมทุกคนแต่คราวนี้เราเปลี่ยนปากกระบอกเป็นอันใหญ่ขึ้นนะเพราะเมื่อกี้ไม่ไหวจริงแขนจะหลุดดันไม่ออกเลยการทำไส้กรอกแม่งยากขนาดนี้เลยเหรอตายแล้ว
ทีนี้เราก็เข้าใจได้แล้วนะว่าทำไมไส้กรอกมันแพง
นี่เห็นไหมโอ้ยง่ายขึ้นเยอะสายสวยงาม
หยุดก่อนหยุดก่อนมันยาวเกินไปแล้วเอาเท่านี้ก่อนเอาเท่านี้ก่อน
อ่ะ ดูดคืนได้ป่ะดูดคืนได้ป่ะ
ดูขึ้นจะบ้าเหรออันนี้สีสันสวยงามมาก
ไส้เดือน
นั่นดงซอสชัดๆตรงนั้นอะ
ต่อไปก็เอาแหนมเอ้ย ไส้กรอกของเราไปนึ่งนะครับโอ้โหกว่าจะได้กิน ไป
มีเรื่องเศร้ามาเล่าให้ฟัง ระหว่างที่รอนึ่งยี่สิบนาทีได้ยินเสียงดังโพะใจหายก็รีบวิ่งมาดู ฮือศรีราชามันแตกสองอันเลยอ่ะแต่มายองเนสยังอยู่นะจริงๆเราก็แอบเอาเจาะระบายอากาศนิดนึงแล้วนะแต่ก็อย่างที่เห็นทุกคนน้องระเบิดบุ้มบ้ามแต่อย่างน้อยล็อกมันมีศรีราชาออกมานะเว้ย แง่ ได้ยินเสียงโป๊ะอีกโป๊ะหนึ่ง แก น้องคนนี้ก็ไปแล้ว แต่ เหลือผู้รอดชีวิตแค่อันนี้เท่านั้น เดี๋ยวเราจะลองเอาเขามาย่างเลยละกันนี่คืออันสุดท้ายที่ยังเหลือความเป็นไส้กรอกอยู่
มันก็ดูโอเคอยู่นะ
ประเด็นคือที่เหลือนี่คือไส้กรอกพิการทั้งนั้นเลย
ตั้งแต่สิ่งที่แบบสำเร็จก็คือสีอะมันดูเหมือนแบบไส้กรอกจริงๆเวลาเราไปสั่งตามร้านพวกร้านสเต็กร้านอะไรอย่างงี้เลยดูดีใช้ได้
ใช่สีดูดีเลยแล้วก็ ซอสมันทะลักจริงๆซึ่งมันดันทะลึ่งไปทะลักในซึ้ง
มันทะลักเร็วไปหน่อย
เอ
<laughs> มันควรจะมาทะลักตอนนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคน
อ มาลองเอาที่มีนั่นแหละมาย่างกันไหนๆเราก็ทำแล้วเราต้องได้กิน
หอมมาก โอ๊ย
มึงแตกก่อนเวลาคุณอีกแล้ว
อ๋อ no
นี่ไงทุกคนอย่างน้อยเราก็ทำสำเร็จนะไส้กรอกเออไส้แตก
ไส้กรอกซอสทะลักนะครับทะลักแตกกระจายไปทั่วทุกทิศทางเลย
ไม่เหลืออันไหนเป็นไส้กรอกเลยวะ
อ่าเป็นรุ่นพิเศษไง แตกกระจายบนเตาของคุณ
อย่างที่บอกแหละทุกคนไส้กรอกครั้งแรกในชีวิต
ครับ ก็มากินเท่าที่มีครับทุกคนเราก็เต็มที่กับมันแล้ว
เราพยายามแล้วทุกคนไส้กรอกครั้งแรกในชีวิตมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ
มันก็ไส้กรอกอยู่นะเอาจริงๆนะ
อ่ะ ลองกัดอันนี้ดูล็อก
นี่อ่ะให้ทุกคนดูก่อนมันไม่ได้แย่เลยทุกคนแค่มันไม่ได้สวยงามเฉยๆนี่เห็นป่ะแล้วมันก็ดูมีแบบซอสฉ่ำๆแล้วก็มีชีสอยู่ข้างในจุกๆจริงๆอ่ะมากินกันเถอะ
อืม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 
อืม
ร้อนร้อนร้อนอืม
นี่ให้ดู
วิแต่รสชาติดีมากเลย
อืมข้างในชีสฉ่ำอยู่นะ
ร็อคแล้วปรุงรสได้ดีมาก
ถือว่าอร่อยอยู่ทุกคนใช้ได้รสชาติไม่แย่เลย
นี่ ชีสเยิ้มของเราก็ทำถึงอยู่เหอะ
ทำถึงอยู่แล้วก็ไส้กรอกมีความหอมศรีราชาแล้วก็มีรสชาติแล้วก็กลิ่นถึงแม้ว่าตัวน้ำซอสมันจะไหลไปกับ <laughs> ไปกับซึ้งหมดแล้วก็ตาม
เฮ้ยพูดเลยว่ารสชาติมันกำลังดีเลย
อืม รสชาติใช้ได้เลยมาลองนี้บ้างไหม
อันนี้ต้องเป็นไส้กรอกสามัคคี
อืม
มันเป็นยังไง
โคตรอร่อย
อุ้ยมันหักพอดีเลยอู้
อื ม
นี่เปลี่ยนกล้องเล็กน้อยกล้องเมื่อกี้แบตหมดขิดไปแล้ว
เอาจนแบตกล้องตัวเย่
แกอันนี้ดูแกดูอันนี้ซอสเยอะมากนี่ซอสแตกของจริงเหรอ
ฮะ
ดู เฮ้ย ว้าซอสแตก อืม อืมตัวเมนูนี้ก็อร่อย
อืมอร่อยนะ จริงๆรสชาติโอเคเลย
รสชาติโอเคเลยแต่แค่ skill ในการทำไส้กรอกยังไม่ถึงเท่าไหร่มันก็เลยระเบิดนะคะนั่นแหละทุกคนการพยายามทำไส้กรอกซอสทะลักในแบบติดฟัน <laughs> ในแบบ homemade ทำกันเองนะทุกคนลองเอาไปทำกันได้นะ รสชาติอร่อยเลยแต่แค่ว่าไส้มันแตก
อืม ไม่ได้ทำง่ายนะทุกคนไส้กรอกบอกว่าทำค่อนข้างยากใครมีความรู้ว่าเออทำไมเราถึงพลาดเราพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะบอกเราได้
แล้วก็ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำ create เมนูอะไรเจ๋งๆด้วยกันอีกนะคะ
คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจะมาทำเมนูอะไรกับมาม่าอีกก็
อร่อย
ติดตามนะจ๊ะ
หน้าตาไม่สวยแต่รสชาติเด็ดมาก
อืม
หมดแล้วเนี่ย
ไป ต้องล้างอะไรอีกเพียบเลยทุกคนกรรมของกู
อร่อยอ่ะ
อืมใช่ไหมโฟ
ประทับใจอ่ะหรอกรสชาติมันดีมากเลย
รสชาติดีรสชาติดีแต่ว่าแค่ไม่มีหนังรสชาติดีแต่ไม่มีหนังเป็นไส้กรอกสูตรใหม่
อ้าว